สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคเช้านะครับ ประจำวันอังคารที่ สี่ เมษายนครับ ก็มาลุ้นกันครับสำหรับเช้านี้ครับ เมื่อวานบ่ายก็ต้องขออภัยที่ไม่ฟันเจ็ดนะครับ จะจะน้อยจะได้รูดมาครับ แต่ถ้าใครวิ่งแปดก็มานะครับ วานแปดบ่ายมา แปดบนมานะครับ แต่ก็ยังเจาะไม่มานะครับ ก็ลุ้นกันต่อเช้านี้กันไปเบาๆครับ สำหรับเช้านี้เปิดที่ สามเก้าสามเจ็ดแปด ครับ สามเก้าสามเจ็ดแปด ตอนที่ผมคิดก็อยู่ที่ บวกครับ แต่บวกไม่เยอะ ลงลบบ้างก็มีครับ แต่ตอนที่ผมคิดอยู่ที่บวกผมก็เลยจับที่บวกครับ ครับ ถ้ามองเบื้องต้นครับ ถ้ามองเบื้องต้นอันนี้เป็นเลขกลุ่มเลขพี่นะครับ ขาด หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า ครับ ขาด หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ครับ โอกาสมาเป็นไปได้ครับ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า อาจจะมาตามดาวก็เป็นไปได้นะครับ และเมื่อคืนถ้าใครสังเกตดูดีครับ หุ้นมีศูนย์ทุกหุ้นนะครับ หุ้นมีศูนย์ทุกหุ้น เนาะมีศูนย์เกือบทุกหุ้นเลย แล้วก็เบิ้ลด้วยนะครับ วันนี้เมื่อคืนนี้ดาวเบิ้ล และส่วนมากเมื่อคืนนี้เบิ้ลอะไรเบิ้ลอังกฤษก็เบิ้ลนะครับ อังกฤษก็เบิ้ล หุ้นเช้านี้หุ้นบ่ายนี้ระวังเบิ้ลให้ดีๆครับ ส่วนตัวผมผมชอบห้าครับ และผมจับที่บวกนะครับ ผมชอบห้าและจับที่บวก ก็ชอบคือ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ครับ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ และก็ที่สังเกตดูครับ เลขพี่น้องมาสองรอบแล้ว เช้า แปดเก้า บ่าย หกเจ็ด นะครับ ระวังให้ดีพี่น้องใครชอบเล่น เอาง่าย ใครชอบเล่นแคบๆ ไม่ชอบรูด ไม่ชอบอะไรก็เจาะชุดพี่น้องประมาณนี้ผมว่าที่ผมสังเกตดูนะ เล่นมั่งก็ได้ แต่ส่วนมากผมชอบจับบนล่าง ก็ต้องขออภัยนะครับ เสียงรถวิ่งผ่านไปผ่านมา สองห้าหนึ่งศูนย์ ก็ชอบนะ สองห้าหนึ่งศูนย์ หกห้า ห้าศูนย์ นะครับ หกห้าห้าศูนย์ ร้อย มัดหนึ่งครับ ตามดาวเลย เอาตามดาวไปเลย แล้วก็ หกเจ็ดเจ็ดหก ครับ หกเจ็ดเจ็ดหก นะ ติดไปด้วย หกเจ็ดเจ็ดหก ใครอยากดู อยากได้คู่ หกเจ็ดเจ็ดหก ไปดูตามตารางครับ สามตัวครับ หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งห้าห้า หนึ่งสองห้า หนึ่งหกห้า หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ หนึ่งห้าศูนย์ ครับ ได้แนวนี้ครับ ถ้าถูกใจตามแล้วกันครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมนะครับ รูดยังไม่มานะครับ มาแต่วิ่ง ก็วิ่งบนรูดล่างไปก่อนแล้วกันครับ